หลังจากพี่ดาวล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มจาก พรี ทรีตเมนต์ เฟเชี่ยลเจล นะคะ คือหลอดเจลใสๆอย่างนี้นะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดปลายหลอด อันนี้พี่ดาวตัดมาแล้วนะคะ แล้วก็บีบเจลมาที่ปลายนิ้ว อันนี้มันเป็นเจลที่เหลือค้างจากคราวที่แล้วที่พี่ดาว ไปสาธิตให้ลูกค้าดูนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มทาเจลแค่ครึ่งหน้าพอนะคะ เพราะว่าเป็นเพียงการสาธิตนะคะ แล้วก็หลอดใหม่นี้พี่ดาวตัด ทิ้งไว้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทาเบาๆนะคะ วนรอบๆดวงตาแต่ว่าเราก็ต้อง ระวังนิดนึงนะคะ รอบๆดวงตาก็ต้องอย่าไปแรงกับเขานะคะ แล้วก็ทาไปครึ่งหน้านะคะ เลื่อนลงมาจนถึง ลำคอเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้แค่ครึ่งหลอดนะคะ เอาให้เรารู้สึกว่ามัน ชุ่มชื่นนะคะ เนี่ยนะคะ หลักการของมันก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็คือ เจลเนี่ยมันจะมีประจุลบ แล้วก็เครื่องกัลวานิกของเราเนี่ยก็มีประจุลบเหมือนกัน ประจุลบเจอกับประจุลบมันก็จะทำการผลักดันกันนะคะ โดยจะผลักเจลเนี่ยไปจับสิ่งสกปรกที่อยู่ในชั้นรูขุมขนนะคะ อันนี้ ลงเจลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ดาวจะไปเอาเครื่องกัลวานิกมาก่อนนะคะ